สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay ครับ ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังกันนะครับ วันนี้เนี่ยไปเก็บข่าวมาจากโคเรบูนะฮะ ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงเรื่องการโยนแบนเนอร์ทิ้งนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวดูหัวข้อกันครับว่าทางด้านโคเรบูเนี่ยเขาเขียนว่ายังไงนะฮะ ทางด้านโคเรบูเนี่ยเขาบอกว่า Live Nation พี เอส นะฮะ หรือว่าฟิลิปปินส์นั่นเองนะฮะ ตกเป็นเป้ากล่าวหาว่าล้อเลียนแฟนๆของ blackpink แล้วก็โยนแบนเนอร์ของลิซ่าทิ้งลงถังขยะนะฮะ แต่จากรูปที่แอดเห็นนะฮะ แหมมันอยู่นอกถังซะด้วยซ้ำไปนะครับ ก็เลยรู้สึกหงุดหงิดตะขิดตะขวงนะฮะ เขาบอกนะครับว่า blackpink เนี่ยทำให้แฟนๆชาวฟิลิปปินส์เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแฟนที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยนะครับ เพราะว่าวันที่เขาจัดคอนเสิร์ตเนี่ยมันใกล้เคียงกับวันเกิดของลิซ่านั่นเองนะครับ ก็เลยมีโอกาสได้เฉลิมฉลองวันเกิดของลิซ่าล่วงหน้าเลยนะครับ ซึ่งก็มีเค้กที่ออกแบบพิเศษมาโดยเฉพาะนะฮะที่เราเห็นกันในงานเนาะเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามครับบิงก็รู้สึกผิดหวังนะครับ แล้วก็แสดงถึงความโกรธด้วยลงบนโลกออนไลน์นะครับ เขาบอกว่าวิธีที่ผู้จัดคอนเสิร์ตอย่าง Live Nation ฟิลิปปินส์เนี่ยปฏิบัติต่อแฟนๆเนี่ยทำให้รู้สึกแย่มากๆนะครับ เพราะว่าแฟนๆเหล่านี้เนี่ยต้องการมาให้กำลังใจแก่ลิซ่านั่นเองนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าแฟนๆเนี่ยทุ่มทั้งแรงเงินนะครับ แล้วก็แรงกายลงไปมากมายนะครับ แต่สุดท้ายแล้วครับมันถูกยึดแล้วก็โดนโยนทิ้งไปนั่นเองนะครับ เขาบอกว่านี่คือเหตุผลหลักๆเลยนะครับที่ทำให้แฟนๆรู้สึกหงุดหงิดมากๆนะครับ ซึ่งทั้งสองวันนะครับก็มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ ตามข้อมูลที่โคเรียบูเขาลงไว้เนี่ยเขาบอกว่าในช่วงคอนเสิร์ตวันแรกเนี่ยป้ายบางป้ายยังอนุญาตให้สามารถนำเข้าไปได้นะครับ แต่ว่าวันที่สองเนี่ยถูกกำจัดทิ้งทันทีนะฮะไม่มีอะไรที่สามารถนำเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมานะฮะตามรูปที่ทุกคนได้เห็นนี่แหละ ซึ่งเขาก็มีการลงข้อมูลไว้นะครับว่าถ้าเกิดทาง Live Nation พี เอส เนี่ยทำการจัดแจงนะครับก่อนที่จะเกิดการเสียหายแบบนี้เนี่ยก็คงจะดีมากนะครับ เพราะว่าเขาสามารถจะแจ้งล่วงหน้าได้นะครับว่าอะไรที่สามารถเอาเข้าไปได้นะครับ หรือว่าอะไรที่ไม่สามารถนำเข้าไปได้นะครับ ซึ่งทางด้านโคเดบูเนี่ยก็มีการลงข้อมูลไว้ว่าถ้าเกิดคุณแจ้งล่วงหน้าเนี่ยปัญหาแบบนี้มันก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าแฟนๆเนี่ยย้ำว่าเฉพาะแบนเนอร์สุขสันต์วันเกิดลิซ่าเท่านั้นนะครับที่ถูกดึงออกมานะครับ นอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งประเด็นนะครับเขาก็มีการเล่าต่อกันมานะครับ โดยทางด้านโคเดบูเนี่ยก็ลงไว้ว่านอกจากที่บลิงชาวฟิลิปปินส์เนี่ยจะโดนยึดป้ายไปแล้วนะครับ เขาบอกว่าผู้ที่ยึดเนี่ยหรือว่า staff ที่ทำงานเนี่ยกลับไม่ให้เกียรติแก่พวกเขาด้วยนะครับ เมื่อเขาถูกถามว่าเอ๊ะทำไมต้องยึดป้ายไปแบบนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าก็มีการแสดงการล้อเลียนกันเกิดขึ้นด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า ล้อเลียนในที่นี้เนี่ยไม่รู้ว่าเขาล้อเลียนอะไรบ้างนะครับ อันนี้แอดแปลมาจากภาษาอังกฤษเนอะซึ่งภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า mocking นะฮะซึ่ง mocking เนี่ยมันก็แปลว่าล้อเลียนตรงตัวนี่แหละ แต่เราไม่รู้ว่าในเหตุการณ์เนี่ยเขาไปล้อเลียนอะไรกับการที่ไปยึดป้ายมาแล้วยังไปล้อเลียนอีกนั่นเอง ก็ยิ่งทำให้แฟนๆเนี่ยโกรธขึ้นไปอีกนะครับ ซึ่งประโยคสุดท้ายนะครับที่เขาเขียนเอาไว้นะครับเขาบอกว่าแฟนๆกล่าวว่านี่คืออะไรที่น่าขยะแขยงที่สุดนะฮะทีมงานล้อเลียนพวกเขา และเขาก็สรุปเลยว่า Live Nation พี เอส เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้จัดงานที่วุ่นวายที่สุดนะฮะ ซึ่งหลายๆคนก็รอคำอธิบายแล้วก็คำขอโทษจากบริษัทจนติดแฮชแท็กให้มา apologize to Lisa นั่นแหละครับที่เราทราบกันดีเนาะอ่ะอันนี้คือในมุมมองของข่าวเกาหลีที่เขาออกมาเสนอข่าวนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเขาเสนอได้ดีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าก็เรียกได้ว่าเข้าข้างเราสุดขีดเหมือนกันตามเนื้อหาที่เขาลงเอาไว้ในเว็บนะครับ เพราะว่าเขาก็ต้องมีการ support ลิซ่าแน่นอนแหละ เพราะว่าลิซ่าเป็นคนที่เขาเรียกได้ว่าคนสำคัญของเกาหลีมากๆในตอนนี้นะฮะหนึ่งคนที่สำคัญมากๆเนาะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มาประมาณนี้กับการอัปเดตของโคเดบูฮะ สวัสดีครับ